อืมมาเด้อค่ะมากินผ้านี่ ลิ้นงัวนำกันจ้าแซ่บๆใส่ข้าวคั่วพริกผงผงชูรสน้ำปลาเกลือ แล้วก็ดีงัวด้วยค่ะ แล้วคนคนคนค่ะ อืมนี่เครื่องพริกซอย หอมซอยนะคะ บีบมะนาวใส่ แซ่บแซ่บแซ่บแล้วก็คนคนคน อืม อืม แซ่บเด้อพี่น้อง อืม อืม คนคนคนแซ่บแซ่บแซ่บ
我去。
อืมโอเคนะคะ เดี๋ยวจะชิมนะคะทีนี้ อืม อืม อาหารรสอาหารจานเด็ดวันนี้นะคะ ก้อยลิ้นงัวจ้ะ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ อืม
เป็นไง
อร่อยจ้ะ
นี่
อืมแซ่บเหนียวพอดี
จางเค็ม นี่
อืม
เหนียวเลย นี่พอดี